สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของเธอนะคะ พบกับเราสองคนทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงทางไทยรัฐทีวีค่ะ
วันนี้เราจะมาเมาส์อะไรให้คุณผู้ชมฟังคะแม่แม่
มีหลายเรื่องด้วยกันเลยวันนี้เนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงแขกรับเชิญของเราเนี่ย ก็จะเป็นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับคนโสด
หืม
อืม
คนโสดแม่เราสองคนจะอินเหรอไม่เอาเราลืมตรงนั้นไม่นานแล้วแม่ไล่เขากลับไปเถอะ
แต่เขามาแล้วนะ
อุ๊ย แม่ก็เอาเงินกำไปสามร้อยบอกให้เขาไปเออค่ารถ <laughs> กำไปเหมือนยายกำ
ไม่
หนูเอาไปนะลูกกลับไปนะ
เอากลับไปนะหนูกลับไป
เออเออ ได้ไหม
ไม่ใช่กำลังจะพูดถึงว่าอัตราของคนส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะ
จ้ะ
กับการใช้ชีวิตคู่
ยังไงคะแม่
เขาบอกว่าตั้งแต่ปีมีสำรวจเนี่ยนะคะ จากสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเขาบอกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิบ ปีนะ คนจดทะเบียนเนี่ยน้อยลงไป เจ็ดหมื่น กว่าคู่
น้อยลงไปเจ็ดหมื่นกว่าคู่
ใน สิบ ปีที่แล้ว แล้วในระยะเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะ สองห้าสี่เจ็ด ถึง สองห้าห้าหก เนี่ยสิบ
ค่ะ
ปีเนี่ยนะคะ ก็มีคู่หย่าร้าง นี่ที่มาจดทะเบียนหย่ากันเนี่ย สองหมื่น กว่าคู่
อืม
อืม
อุ้ยโอ้โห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 
โอ้ขนลุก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 
งั้นแสดงว่าดีแล้วที่ไม่จดเพราะว่าจะได้ไม่ต้องหย่าไง ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้ยคนละประเด็นไม่รู้เรื่องพูดกันไม่เข้าใจ
อาโกรธน้องอีกแล้ว
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
อ่าแม่ลองแม่ลองมองฝั่งน้อง
อ่า
ก็คือก็ไม่ต้องจด พอไม่จด
ก็จะได้ไม่ต้องหย่า
ก็แยกกันง่ายๆเก็บเสื้อผ้าแยกบ๊ายบายอยู่กันไม่ได้แต่ไม่ถูกไหมอ่ะ
แต่เชื่อไหมว่าสมัยใหม่เนี่ยก็น่าจะมีอย่างเงี้ยมากขึ้น
แต่น้องเนี่ยเอ็นดูเอ็นดูสงสารคืออันนี้เอาแค่สถิติเพื่อนน้องนะ
ค่ะ
ที่เขาว่าแต่งงานกันจดกันเนี่ยจดกันรักกันรักกันก็ไปจดกันที่เขตนั้นเขตนี้ว่าไป
อืม อืม
แต่ตอนหย่าแยกกันไปหย่าคือก็เข้าใจแหละวันหย่าก็ไม่ได้รักกันแล้วอะแต่ว่าคือมัน
ไม่อยากจะไปแม้กระทั่งไปหย่าก็ไม่อยากไปด้วยกัน
แล้วก็ไม่อยากให้สถานการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเลยแม่นึกออกมา
อืม มันก็มวนท้องอ่ะ
อืมมันแบบ นี่ไงหย่าร้างเท่าไหร่นะคะ
หย่าร้างนี่สองหมื่นกว่าคู่
สองหมื่นคู่
อืม สองหมื่นกว่าคู่
ในวงการบันเทิงก็กี่คู่แล้วอะ
อย่าให้
โอ๊ยขนลุกขึ้นมาตรงไหล่ขวาอีกอืม
ไหลขวา แล้วเขาบอกว่าในอีกห้าปีข้างหน้านะ
ค่ะ
ผู้หญิงจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคน
ทำไมอะ
ก็คืออาจจะอัตราของของผู้ชายลดลง
จ้ะ
ด้วยการความเสี่ยงของของอาชีพหรือความเสี่ยงของเช่นสูบบุหรี่กินเหล้ากีเหล้าอะไรก็แล้วแต่ผู้ชายจะมีความเสี่ยงมากขึ้นในในในการเสียชีวิต
อืม อืม ค่ะ น่ากลัวมากคือผู้ชายจะสิ้นลงไป
ผู้ชายจะน้อยลงมากก็คือไม่รู้อัตราส่วนยังไง อันนี้ยากเกินกว่าที่คนเก่งเลขอย่างเราจะรู้แล้ว
แต่ลุงเอยังอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับลุงเอไหมล่ะลุงเอกับน้องก็คือเท่ากับว่าเป็นหนึ่งไงหญิงหนึ่งชายหนึ่ง
ก็ผู้ชายลดลงไปหนึ่งในนั้นต้องเป็นลุงเอแน่ๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ลุงเออายุยืน
โอเค <laughs> อ๋อคือผู้ชายจะลดลงแล้วผู้หญิงก็จะมากขึ้นนั่นแปลว่าก็จะมีทอมดี้และเลสเบี้ยนมากขึ้นในสังคมของเรา
อันนั้นเราปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาไหม
อย่าคิดเยอะ
อย่าไปคิดเยอะ
แต่
แต่น้องสังเกตไหมว่าการที่ผู้หญิงเยอะขึ้น
อืม
ผู้ชายก็จะมีสิทธิ์เลือกมากขึ้น
จ้ะ
แล้วยิ่งสมัยนี้ผู้ชายก็ชอบครองความเป็นโสดเพราะฉะนั้นผู้หญิงเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายจะไปเลือกผู้หญิง
อืม นั่นไง
ก็จะเยอะกันไปเยอะกันไปเยอะกันไปใหญ่เลย
เราจะอยู่กันยังไงเนี่ยตาพร่าไปหมดแล้วว่านึกอนาคตไม่ออกอ่ะ
งงไปหมด ล่าสุดเขามีนี่นักแสดงเอ่อไม่ใช่นักแสดงค่ะ เป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งชื่อเชลบี้สวิง
ค่ะ
ก่อนเขาแต่งงานหนึ่งอาทิตย์
ค่ะแม่
ว่าที่สามีขอเลิก
เทเขา
อืมเทกระจาดเลยหนึ่งอาทิตย์สมมติวันอาทิตย์หน้าเราจะแต่งงานกันเนี่ยสามีบอกเลิก
แต่เราจองร้านเป็ดพูนศิลป์แล้วนะ
คุณเจนไม่เขาไม่ได้อยู่ประเทศเราไหมคะ
อ๋อคือแต่เขาต้องจัดงานแล้วสิเขาต้องโทรจองลงโรงแรมอะไรแล้วถูกไหมแม่
แล้วทั้งชุดแต่งงแต่งงานมีหมด
เท
เทเลยเพราะว่าผู้ชายบอกว่า
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รักแล้ว
อ้าวจะโดนตบกันไหมนี่คือไม่
หมด
ไม่คือเราตะรักสิเพราะเราจะแต่งงานกันแล้วไง
แต่ว่ามาหมดรักในเจ็ดวันก่อนวันแต่งงานไงหมดแล้ววันพอพอพออีกเหลืออีกเจ็ดวันฉันหมดรักเธอพอดี
สังคมเราสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้แม่แม่พอไม่ชอบนะพอไม่รักกันแล้วหมดรักเนี่ยไม่ซ่อมไม่ซ่อมแซมคือจะทิ้งเลยไม่ทนคือซ่อมแซมเนี่ยก็แปลว่าปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันอะไรกันแต่คนเราสมัยนี้เนี่ย
อืม ไม่ทน อืม
ทำผลวิจัยมาแล้วว่าพอไม่รักทิ้งเลยไม่ซ่อม
อืม ไม่ต้องมาสมานสัมพันธไมตรีไม่ลองปรับความเข้าใจใดๆไม่เอาเลย
ไม่มี ซึ่งไม่ดีเลยก็ต้องลองปรับกันก่อนไหมล่ะ
ต้องปรับเนาะต้องคอมโพรไมซ์นะคะ
โอ้ยพูดแล้วก็มวนท้องอ๋อโอเคน้องเข้าใจแล้วแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็เลยต้องเป็นคนโสดมาคุยกับเรา
คนโสดซึ่งสังเกตไหมผู้ชายหวงชีวิตโสดมากขึ้นสมัยก่อนอาจจะสักสามสิบ
จ้ะ
ต้นๆแต่งงานเดี๋ยวนี้เลยมาเป็นสี่สิบกว่าๆแล้วนะ
ค่ะ อืมใช่
ถ้าพูดถึงนักแสดงหรือคนในวงการบันเทิงน้องคิดถึงใครที่เพิ่งแต่งงานไปผู้ชาย
ถ้าที่เพิ่งแต่งงานเนี่ยเยอะมากถ้าโสดเนี่ยน่าจะง่ายกว่าแม่แม่
ง่ายกว่าเนาะ
ถ้าโสดหนึ่งในนั้นคิดถึงพี่หอยของเรา
พี่หอยแต่ว่าพี่หอยเขายืนยันแล้วว่าเขาเนี่ยชีวิตนี้เขาจะไม่แต่งงาน
อืม อ๋อโอเค
ตัดเขาออกไป
แต่ที่เหลือน้องก็นึกไม่ออกแล้วว่าในวงการแต่งงานกันเยอะมากแต่งกันหมดแล้วมั้ง
พี่มอส พี่หนุ่มคงกระพันก็แต่งจนมีลูกแล้วเนาะ
แต่งแล้วมีลูกเบบีน้อยแบงค์บงแบล็กวานิลาแต่งแล้ว
แต่งไปแล้วแมทธิวแต่งกับลิเดียแล้ว
แล้วแต่ว่ายังไม่มีลูกแมทแมทธิวลิเดียแล้วก็
โอ้อะ
อะไรอะกายฮารุ
คนนี้ดีกว่า เออ
อืม
คนนี้ดีกว่าที่เขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียวจนเก่ง
โอ้แต่ละใครอะแม่แม่
สโลแกนนี้
ใครอะ
คุ้นคุ้นไหม
คุ้นมาก
คุ้นมาก
เขาพูดรู้เรื่องใช่ไหม
คิดว่าเขาคงพูดรู้เรื่องวะ
<laughs> เดี๋ยวไปต้อนกัน
เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับแขกรับเชิญที่เขาบอกว่าโอ้โหเป็นเจ้าของฉายาว่าอยู่คนเดียวจนเก่ง
อืม
คุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองอดใจรอช่วงหน้าสักครู่ค่ะ การที่ผู้หญิงเยอะขึ้น
อืม
ผู้ชายก็จะมีสิทธิ์เลือกมากขึ้น
จ้ะ
แล้วยิ่งสมัยนี้ผู้ชายก็ชอบครองความเป็นโสดเพราะฉะนั้นผู้หญิงเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายจะไปเลือกผู้หญิงก็จะเยอะกันไปเยอะกันไปเยอะกันไปใหญ่เลย
อืม นั่นไง เราจะอยู่กันยังไงเนี่ยตาพร่าไปหมดแล้วว่านึกอนาคตไม่ออกอ่ะ
งงไปหมดล่าสุดเขามีนี่นักแสดงเอ่อไม่ใช่นักแสดงค่ะเป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งชื่อเชลบี้สวิง
ค่ะ
ก่อนเขาแต่งงานหนึ่งอาทิตย์
ค่ะแม่
ว่าที่สามีขอเลิก
เทเขา
อืมเทกระจาดเลยหนึ่งอาทิตย์สมมติวันอาทิตย์หน้าเราจะแต่งงานกันเนี่ยสามีบอกเลิก
แต่เราจองร้านเป็ดพูนศิลป์แล้วนะ
คุณเจนไม่เขาไม่ได้อยู่ประเทศเราไหมคะ
อ๋อคือแต่เขาต้องจัดงานแล้วสิเขาต้องโทรจองโรงแรมอะไรแล้วถูกไหมแม่
แล้วทั้งชุดแต่งงแต่งงานมีหมด
เท
เทเลยเพราะว่าผู้ชายบอกว่า
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รักแล้ว
อ้าวจะโดนตบกันไหมนี่คือ
หมด
ไม่คือเราตะรักสิเพราะเราจะแต่งงานกันแล้วไง
แต่ว่ามาหมดรักในเจ็ดวันก่อนวันแต่งงานไงหมดแล้ววันพอพอพออีกเหลืออีกเจ็ดวันฉันหมดรักเธอพอดี
สังคมเราสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้แม่แม่พอไม่บันเทิงก็กี่คู่แล้วอ่ะ
อย่าให้
โอ๊ยขนลุกขึ้นมาตรงไหล่ขวาอีกอืม
ไหลขวา แล้วเขาบอกว่าในอีกห้าปีข้างหน้านะ
ค่ะ
ผู้หญิงจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคน
ทำไมอ่ะ
ก็คืออาจจะอัตราของของผู้ชายลดลง
จ้ะ
ด้วยการความเสี่ยงของของอาชีพหรือความเสี่ยงของโรคเช่นสูบบุหรี่กินเหล้ากีเหล้าอะไรก็แล้วแต่ผู้ชายจะมีความเสี่ยงมากขึ้นในในในการเสียชีวิต
อืม อืม ค่ะ น่ากลัวมากคือผู้ชายจะสิ้นลงไป
ผู้ชายจะน้อยลงมากก็คือไม่รู้อัตราส่วนยังไงอันนี้ยากเกินกว่าที่คนเก่งเลขอย่างเราจะรู้แล้ว
แต่ลุงเอยังอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับลุงเอไหมล่ะลุงเอกับน้องก็คือเท่ากับว่าเป็นหนึ่งไงหญิงหนึ่งชายหนึ่ง
ก็ผู้ชายลดลงไปหนึ่งในนั้นก็เป็นลุงเอแน่ๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ลุงเออายุยืน
โอเค <laughs> อ๋อคือผู้ชายจะลดลงแล้วผู้หญิงก็จะมากขึ้นนั่นแปลว่าก็จะมีทอมดี้และเลสเบี้ยนมากขึ้นในสังคมของเรา
อันนั้นเราปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาไหม
อย่าคิดเยอะ
อย่าไปคิดเยอะ
แต่
แต่ น้องสังเกตไหมว่า
ชอบนะพอไม่รักกันแล้วหมดรักเนี่ยไม่ซ่อมไม่ซ่อมแซมคือจะทิ้งเลยไม่ทนคือซ่อมแซมเนี่ยก็แปลว่าปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันอะไรกันแต่คนเราสมัยนี้เนี่ย
ไม่ทน อืม
ทำผลวิจัยมาแล้วว่าพอไม่รักทิ้งเลยไม่ซ่อม
อืม ไม่ต้องมาสมานสัมพันธไมตรีไม่ลองปรับคีวามเข้าใจใดๆไม่เอาเลย
ไม่ม ซึ่งไม่ดีเลยก็ต้องลองปรับกันก่อนไหมล่ะ
ต้องปรับเนาะต้องคอมโพรไมซ์นะคะ
โอ้ยพูดแล้วก็มวนท้องอ๋อโอเคน้องเข้าใจแล้วแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็เลยต้องเป็นคนโสดมาคุยกับเรา
คนโสดซึ่งสังเกตไหมผู้ชายหวงชีวิตโสดมากขึ้นสมัยก่อนอาจจะสักสามสิบ
จ้ะ
ต้นๆแต่งงานเดี๋ยวนี้เลยมาเป็นสี่สิบกว่าๆแล้วนะ
ค่ะ อืมใช่
ถ้าพูดถึงนักแสดงหรือคนในวงการบันเทิงน้องคิดถึงใครที่เพิ่งแต่งงานไปผู้ชาย
ถ้าที่เพิ่งแต่งงานเนี่ยเยอะมากถ้าโสดเนี่ยน่าจะง่ายกว่าแม่แม่
ง่ายกว่าเนาะ
ถ้าโสดหนึ่งในนั้นคิดถึงพี่หอยของเรา
พี่หอยแต่ว่าพี่หอยเขายืนยันแล้วว่าเขาเนี่ยชีวิตนี้เขาจะไม่แต่งงาน
อืม อ๋อโอเค
ตัดเขาออกไป
แต่ที่เหลือน้องก็นึกไม่ออกแล้วว่าในวงการแต่งงานกันเยอะมากแต่งกันหมดแล้วมั้ง
ที่มสองห้าสี่เจ็ดถึงสองห้าห้าหกเนี่ยสิบปีเนี่ยนะคะก็มีคู่หย่าร้างนี่ที่มาจดทะเบียนหย่ากันเนี่ยสองหมื่นกว่าคู่
ค่ะ อืม
อืม
อุ้ยโอ้โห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 
โอ้ขนลุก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 
งั้นแสดงว่าดีแล้วที่ไม่จดเพราะว่าจะได้ไม่ต้องหย่าไง ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ๊ยคนละประเด็นไม่รู้เรื่องพูดกันไม่เข้าใจ
อาโกรธน้องอีกแล้ว
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
อ่าแม่ลองแม่ลองมองฝั่งน้อง
อ่า
ก็คือก็ไม่ต้องจด พอไม่จดก็แยกกันง่ายๆเก็บเสื้อผ้าแยกบ๊ายบายอยู่กันไม่ได้
ก็จะได้ไม่ต้องหย่า
แต่ไม่ถูกไหมอ่ะ
แต่เชื่อไหมว่าสมัยใหม่เนี่ยก็น่าจะมีอย่างเงี้ยมากขึ้น
แต่น้องเนี่ยเอ็นดูเอ็นดูสงสารคืออันนี้เอาแค่สถิติเพื่อนน้องนะ
ค่ะ
ที่เขาว่าแต่งงานกันจดกันเนี่ยจดกันรักกันรักกันก็ไปจดกันที่เขตนั้นเขตนี้ว่าไป
อืม อืม
แต่ตอนหย่าแยกกันไปหย่าคือก็เข้าใจแหละวันหย่าก็ไม่ได้รักกันแล้วอะแต่ว่าคือมัน
ไม่อยากจะไปแม้กระทั่งไปหย่าก็ไม่อยากไปด้วยกัน
แล้วก็ไม่อยากให้สถานการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเลยแม่นึกออกมา
อืมมันก็มวนท้องอ่ะ
อืมมันแบบ นี่ไงหย่าร้างเท่าไหร่นะคะ
หย่าร้างนี่สองหมื่นกว่าคู่
สองหมื่นคู่
อืมสองหมื่นกว่าคู่
ในวงการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของเธอนะคะพบกับเราสองคนทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงทางไทยรัฐทีวีค่ะ
วันนี้เราจะมาเมาส์อะไรให้คุณผู้ชมฟังคะแม่แม่
มีหลายเรื่องด้วยกันเลยวันนี้เนี่ยนะคะถ้าพูดถึงแขกรับเชิญของเราเนี่ยก็จะเป็นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับคนโสด
หืม
อืม
คนโสดแม่เราสองคนจะอินเหรอไม่เอาเราลืมตรงนั้นไม่นานแล้วแม่ไล่เขากลับไปเถอะ
แต่เขามาแล้วนะ
แม่ก็เอาเงินกำไปสามร้อยบอกให้เขาไปเออค่ารถ <laughs> กำไปเหมือนยายกำ
ไม่
หนูเอาไปนะลูกกลับไปนะ
เอากลับไปนะหนูกลับไป
เออเออ ได้ไหม
ไม่ใช่กำลังจะพูดถึงว่าอัตราของคนส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะกับการใช้ชีวิตคู่
จ้ะ ยังไงคะแม่
เขาบอกว่าตั้งแต่ปีมีสำรวจเนี่ยนะคะจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเขาบอกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิบ ปีนะคนจดทะเบียนเนี่ยน้อยลงไป เจ็ดหมื่น กว่าคู่
น้อยลงไปเจ็ดหมื่นกว่าคู่
ในสิบปีที่แล้วแล้วในระยะเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะ